ว่านฮ็อกหรือต้นพญาวานรหรือภาษาเวียดนามเรียกว่าฮ่านฮ็อก เพราะเริ่มแรกมามาจากประเทศเวียดนามค่ะ เป็นยาครอบจักรวาล เป็นยาเย็นสามารถที่จะกิน กินใบสดๆหรือหรือว่าจะปั่นปั่นเป็นน้ำสมุนไพร รักษาโรคได้หลายอย่าง รักษาความดันโลหิตสูง
รักษาท้องผูก ตกเลือด ข้ออักเสบและสามารถนำ นำไปรักษาในสัตว์เลี้ยงได้ค่ะรักรักษาในสุกรสุนัขแล้วก็ไก่เป็ด และป้องกันอหิวาแล้วก็เมื่อเมื่อสัตว์ท้องเสียให้กินว่านฮ็อกไปแล้วแล้วจะหายค่ะ สารในว่านฮ็อกมีโปรตีนกรดอะมิโน มีเกลือแร่ แคลเซียม แมกนีเซียม และธาตุเหล็ก และทองแดงค่ะ บางทีอยู่ว่างๆบางทีป้าทิพย์ก็ไปเด็ดเบ็ดในกระถางที่ปลูกไว้ค่ะมามากินกินเล่นๆ มันคล้ายๆคล้ายๆใบยะนางออกเมือกๆค่ะ